อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูเลขยกกำลังกันนะคะ วันนี้เราจะขึ้นในหัวข้อที่สาม คือสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ อ่าในหนังสือเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์หรือดาราศาสตร์นะคะ เราจะพบการใช้เลขยกกำลังที่แสดงจำนวนที่มีค่ามากๆ หรือมีค่าน้อยๆนะคะ ตัวอย่างเช่น ดวงอาทิตย์มีมวลประมาณ อ่าสองคูณสิบยกกำลังสามสิบกิโลกรัม โลกเป็นดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง ซึ่งโคจรรอบดวงอาทิตย์ และมีตำแหน่งอยู่ระหว่างดาวศุกร์กับดาวอังคาร โลกอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ หนึ่งจุดสี่เก้าหก คูณสิบยกกำลังแปด กิโลเมตร และมีมวลประมาณ หกคูณสิบยกกำลังยี่สิบสี่ กิโลกรัม อ่าหรือเซลล์เม็ดเลือดแดงของมนุษย์มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ แปดคูณสิบยกกำลังลบหก เมตร มีอายุ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วัน และไขกระดูกจะสร้างเซลล์เม็ดเลือดแดงมาใหม่ เป็นการทดแทนไปเรื่อยๆนะคะ อ่าเราจะเห็นว่า สองคูณสิบยกกำลังสามสิบ หนึ่งจุดสี่เก้าหกคูณสิบยกกำลังแปด หกคูณสิบยกกำลังยี่สิบสี่ และแปดคูณสิบยกกำลังลบหกนะคะ อ่าเป็นตัวอย่างการใช้สัญลักษณ์แทนจำนวน อ่ารูปแบบหนึ่งนะคะ เราจะเรียกการเขียนจำนวนในรูปแบบนี้ว่า สัญกรณ์วิทยาศาสตร์ นิยมใช้เขียนแทนจำนวนที่มีค่ามากๆ หรือมีค่าน้อยๆ สัญกรณ์วิทยาศาสตร์คืออะไร อ่าคือการเขียนจำนวนในรูปแบบการคูณที่มีเลขยกกำลังซึ่งมีฐานเป็นสิบนะคะ อ่ามีฐานเป็นสิบก็คือจะเป็นสิบยกกำลังอะไรสักอย่าง และมีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็ม ก็คือเลขชี้กำลังตรงนี้เป็นจำนวนเต็มนะคะ อ่าโดยรูปทั่วไปนะคะ คือ a a คูณสิบยกกำลัง n เมื่อ อ่า a เนี่ยมากกว่าเท่ากับหนึ่ง แล้วก็น้อยกว่าสิบนะคะ อ่านักเรียนดูนะคะ อย่างเช่น ตรงนี้ สอง หนึ่งจุดสี่เก้าหก หก แล้วก็แปดนะคะ อันนี้เปรียบเสมือน a และ a นะคะ ก็จะมีค่า อ่า อยู่ระหว่าง หนึ่งถึงสิบ ก็คือมากกว่าหรือเท่ากับหนึ่ง และก็ไม่เกินสิบนะคะ <coughs> อ่าสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ เราจะมีแบ่งเป็นสองหัวข้อ คือการเขียนจำนวนที่มีค่ามากๆ ให้อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ กับสองนะคะ การเขียนจำนวนที่มีค่าน้อยๆ ให้อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ วันนี้นะคะ เราจะมาดูในหัวข้อที่หนึ่ง คือ การเขียนจำนวนที่มีค่ามากๆ ให้อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ อ่า นักเรียนดูหนึ่งนะคะ ห้าหมื่น เขียนได้เป็นห้าคูณ หนึ่งหมื่น นะคะ เราจะต้องจัดให้อยู่ในรูป อ่า a คูณ สิบ ยกกำลัง n นะคะ เพราะฉะนั้น a a เนี่ยจะต้องอยู่ระหว่าง อ่า หนึ่ง ถึง สิบ นะคะ ก็คือเท่ากับ หนึ่ง แล้วก็ไม่เกิน สิบ ดังนั้นตรงนี้ ห้า ก็เขียน ห้า ได้เลยค่ะ จากนั้น หนึ่งหมื่น นะคะ ทำให้เป็นเลขยกกำลังก็ได้ สิบ ยกกำลัง สี่ อ่า ข้อที่สองค่ะ อ่า สอง สองร้อยแปดสิบเอ็ด คูณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือ ศูนย์ สี่ ตัว ก็คือคูณ หนึ่งหมื่น เท่ากับ ตรงนี้นะคะ ก็ต้องเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของ A เพราะฉะนั้นเราจะได้เป็น สองจุดแปดหนึ่ง คูณด้วย สิบ ยกกำลัง ดูข้างหลังทศนิยมนะคะว่ามีกี่ตัว มีสองตัว แล้วก็ใส่เป็น สิบ ยกกำลังสอง แล้วก็คูณด้วย สิบ ยกกำลัง สี่ เท่ากับ สองจุดแปดหนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลังสอง คูณ สิบ ยกกำลังสี่ ให้นำฐานที่เหมือนกันนะคะ ให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกัน เพราะฉะนั้นจะได้เป็น สองจุดแปดหนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลัง สอง บวก สี่ ก็คือยกกำลัง หก นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ ตรงนี้เราก็จะได้สัญกรณ์วิทยาศาสตร์ที่อยู่ในรูป a คูณ สิบ ยกกำลัง n นะ ยกกำลัง n นะคะ โดยที่ a ตัวเนี้ยมากกว่า หนึ่ง แล้วก็ไม่เกิน สิบ ก็คือ สองจุดแปดหนึ่ง นั่นเอง อ่าลองดูข้อที่สาม ข้อที่สาม อ่านักเรียนก็เขียนจำนวนที่ไม่ใช่ศูนย์ไว้ข้างหน้า จากนั้นคูณด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่าก็เหลือศูนย์ ห้าตัว คูณด้วย หนึ่งแสน อ่าแล้วก็ก็เปลี่ยนจำนวนข้างหน้าตรงนี้นะคะ ให้เหลือ ค่าที่ไม่เกินสิบ ก็คือ สี่ จุด สอง หนึ่ง ห้า หก คูณ สิบ ยกกำลังอะไรก็นับจำนวนที่อยู่ตัวเลขที่อยู่หลังจุดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เพราะฉะนั้นก็จะได้ยกกำลังสี่ แล้วก็คูณ สิบ ยกกำลังอะไรคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็คือยกกำลังห้า จากนั้น สี่จุดสองหนึ่งห้าหก คูณ สิบ ยกกำลังสี่ แล้วก็คูณ สิบ ยกกำลังห้า เราก็นำที่มีฐานเหมือนกันนำเลขชี้กำลังมารวมกันนะคะ จะได้เป็น สี่จุดสองหนึ่ง ห้าหก คูณ สิบ ยกกำลัง เก้า นะคะ อันนี้ก็ อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์แล้ว อ่ะลองดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ จงเขียน อ่า ห้าร้อยหกสิบสองล้านสามแสนให้อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ แล้วก็ เขียนเลย เท่ากับ ห้า หก สอง สาม คูณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คูณหนึ่งแสน เท่ากับ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็เปลี่ยนให้เป็นจำนวนที่ไม่เกินสิบ ก็จะได้ ห้าจุดหกสองสาม คูณ สิบ ยกกำลังอะไร ก็นับเลขที่อยู่หลังจุดทศนิยมนะคะ มีกี่ตัว สามตัวก็ สิบ ยกกำลังสาม คูณ สิบ ยกกำลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า สิบ ยกกำลังห้านะคะ จะได้ ห้าจุดหกสองสาม คูณ สิบ ยกกำลังสาม แล้วก็คูณ สิบ ยกกำลังห้านะคะ อ่า ฐานเหมือนกันนำเลขชี้กำลังมา บวกกัน จะได้เป็น ห้าจุดหกสองสาม คูณ สิบ ยกกำลัง แปด เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งก็ ตอบ ห้าจุดหกสองสาม คูณ สิบ ยกกำลัง แปด ถัดไปนะคะ ตัวอย่างที่สอง จงหาว่า สองจุดสี่เจ็ด คูณ สิบ ยกกำลังสิบ แทนจำนวนใด สองจุดสี่เจ็ด คูณ สิบ ยกกำลังสิบ นะคะ เท่ากับ สองจุดสี่เจ็ด คูณ อ่า สิบ ยกกำลังสิบ ก็คือ มีศูนย์สิบตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็คือ หนึ่งหมื่น ล้าน เท่ากับ อ่า นักเรียนก็นำ สองจุดสี่เจ็ด เนี่ย คูณด้วยจำนวนด้านหลังนะคะ อ่า จะได้เป็น ให้ดู อ่า ตัวเลขที่อยู่หลังทศนิยมมีกี่ตัว สองตัว เพราะฉะนั้นถ้าคูณก็จะตัด ศูนย์ออกไป สองตัว จะได้เป็น สอง สี่ เจ็ด เหลือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทั้งหมด แปด ตัวก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า เพราะฉะนั้นนะคำตอบข้อนี้ก็จะได้เป็น สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ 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 แล้วก็ ศูนย์ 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 นะคะ อ่า ตัวอย่างถัดไป ในเขตเมืองขนาดใหญ่นะคะ พบว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการกำจัดขยะมูลฝอยในแต่ละวัน กรุงเทพมหานครเป็นเมืองหนึ่งที่มีประชากรหนาแน่น จากข้อมูลทางสถิติปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีประชากรประมาณ ห้าจุดหกเก้า คูณ สิบ ยกกำลังหก คน และมีขยะให้ต้องจัดเก็บประมาณวันละ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลังสี่ ตัน จงหาว่าโดยเฉลี่ยแต่ละคนทิ้งขยะประมาณวันละกี่กิโลกรัม อ่า นักเรียนก็เขียนนะคะ ประชากรในกรุงเทพมหานครนะคะ มีประมาณ อ่า ห้าจุดหกเก้า คูณ สิบ ยกกำลังหก คน อ่า และขยะในแต่ละวันที่ต้องจัดเก็บประมาณ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลังสี่ นะคะ แล้วก็น้ำหนัก หนึ่ง ตันนะคะ เท่ากับ สิบ ยกกำลังสาม กิโลกรัม เพราะฉะนั้นในแต่ละวันมีขยะที่ต้องจัดเก็บก็คือ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลังสี่ แล้วก็คูณ สิบ ยกกำลังสาม นะคะ จะได้เป็นกิโลกรัม จะได้ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลังเจ็ด กิโลกรัมนั่นเอง ดังนั้นโดยเฉลี่ยแต่ละแต่ละวันนะคะ คนทิ้งขยะวันละ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลังเจ็ด หารด้วย ห้าจุดหกเก้า คูณ สิบ ยกกำลังหก นะคะ อันนี้ก็คำนวณนะคะ ได้ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดห้า นะคะ หรือประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลกรัม นั่นเอง อ่ะวันนี้นะคะมีงานที่ต้องทำก็คือแบบฝึกหัดที่ สามสิบสี่ นะคะ มีทั้งหมด สอง ข้อใหญ่ ข้อแรกนะคะ คือการเขียนจำนวนให้อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ มีทั้งหมด สี่ ข้อย่อย แล้วก็ข้อสองใหญ่นะคะ คือการหาค่า หาค่าของจำนวนที่อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ ให้เขียนเป็นจำนวนนะคะ มีทั้งหมด สี่ ข้อย่อยเหมือนกันค่ะ วันนี้เรียบร้อยนะคะ